สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดคุยหัวข้อหุ้นศรีตรังแอโกรอินดัสทรี หรือ เอส ที เอ ทำธุรกิจอะไรน่าลงทุนไหม บมจ.ศรีตรังจัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองห้าสามศูนย์ เข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์เมื่อปี สองห้าสามสี่ แปรสภาพเป็นมหาชนเมื่อปี สองห้าสามหก ปี สองห้าสี่ห้า จัดตั้งศรีตรังอินเตอร์เนชั่นแนลในสิงคโปร์ซึ่งเป็นศูนย์กลางซื้อขายยางธรรมชาติเพื่อใช้เป็นแหล่งจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ยางธรรมชาติของบริษัทให้แก่ลูกค้าทั่วโลก ในเดือนมกราคม สองห้าห้าสี่ บมจ.ศรีตรังได้เสนอขายหุ้นสามัญเพิ่มทุนต่อประชาชนทั่วไป ในประเทศสิงคโปร์และได้นำหุ้นเข้าจดทะเบียนในหลักทรัพย์ จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์สิงคโปร์เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองห้าห้าสี่ ซึ่งปัจจุบันหุ้นของบมจ.ศรีตรังเป็นหลักทรัพย์จดทะเบียนทั้งในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและตลาดหลักทรัพย์สิงคโปร์ ลักษณะผลิตภัณฑ์หรือบริการบริษัทประกอบธุรกิจผลิตยางธรรมชาติแบบครบวงจร ในหลากหลายประเทศเริ่มตั้งแต่ธุรกิจต้นน้ำการทำสวนยางพาราในประเทศไทยธุรกิจการน้ำการผลิตและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ยางธรรมชาติและธุรกิจปลายน้ำในการผลิตและจัดจำหน่ายถุงมือยางสินค้าสำเร็จรูปอาทิ ท่อไฮดรอลิกแรงดันสูงบริษัทแบ่งสายธุรกิจออกเป็นสามสายธุรกิจ ได้แก่ ธุรกิจผลิตยางธรรมชาติธุรกิจผลิตถุงมือยางและธุรกิจอื่นๆ ธุรกิจผลิตยางธรรมชาติบริษัทเป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายยางธรรมชาติ ที่ครบวงจรรายใหญ่ที่สุดในโลกโดยมีส่วนแบ่งการตลาดประมาณร้อยละ แปดสิบเอ็ด ของความต้องการยางธรรมชาติทั่วโลกและมีผลิตภัณฑ์ยางธรรมชาติขั้นพื้นฐานที่ครอบคลุมทุกประเภทได้แก่ยางแท่งยางแผ่นรมควันและน้ำยางข้น เพื่อจำหน่ายให้แก่ผู้ผลิตยางล้อและผู้ผลิตถุงมือยางทั้งในและต่างประเทศ นอกจากนี้บริษัทยังซื้อผลิตภัณฑ์ยางธรรมชาติจากผู้ผลิตรายอื่นๆซึ่งรวมถึงบจ.ไทเทคซึ่งเป็นกิจการร่วมค้าของบริษัทเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้า ยางธรรมชาติบริษัทผลิตยางธรรมชาติหลักสามประเภทได้แก่ยางแผ่นรมควันคือยางแผ่นดิบที่ผ่านกระบวนการผลิตแล้วสามารถแบ่งออกได้เป็นห้าประเภทคือยางแผ่นรมควันชั้นหนึ่ง สอง สาม สี่ และห้า โดยการแบ่งเกรดนั้นจะใช้คุณภาพของยาง เป็นเกณฑ์ซึ่งพิจารณาจากความบริสุทธิ์ความยืดหยุ่นและสียางแผ่นรมควันจะใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตสินค้าอื่นๆต่อไปเช่นยางรถยนต์ท่อน้ำรองเท้าอะไหล่รถยนต์ ยางแท่ง ที เอส อาร์ ยางแท่งผลิตมาจากวัตถุดิบ เช่น ยางก้อนถ้วยน้ำยางสด หรือยางแผ่นดิบตามแต่กระบวนการผลิตของแต่ละโรงงานในแต่ละประเทศ ยางก้อนถ้วยนั้นผลิตโดยการเก็บน้ำยางสดที่เก็บทำให้แข็งตัวในถ้วย การพิจารณาคุณภาพของยางแท่งนั้นแตกต่างจากยางแผ่นรมควัน โดยการวัดคุณภาพของยางแท่งจะใช้วิธีการทดสอบ ตามมาตรฐานการทดสอบยางแท่งในห้องปฏิบัติการ ปัจจุบันบริษัทมีการผลิตยางแท่งอยู่ สาม ประเภท คือ Standard Thai Rubber หรือ เอส ที อาร์ Standard Indonesian Rubber หรือ เอส ไอ อาร์ และ Myanmar Standard Rubber หรือ เอ็ม เอส อาร์ ส่วนมากแล้วยางแท่งนี้จะถูกนำไปเป็นวัตถุดิบในการผลิตยางล้อรถยนต์และเครื่องบิน การผลิตยางแท่งของบริษัทมี สอง กระบวนการได้แก่กระบวนการผลิตยางแท่ง เอส ที อาร์ และกระบวนการผลิตยางผสม น้ำยางข้นเป็นผลิตภัณฑ์จากน้ำยางสด และเป็นยางเหลวที่มีความเข้มข้นประมาณร้อยละหกสิบ น้ำยางข้นนี้นับว่าเป็นประเภทยางที่มีความสะอาดที่สุดประเภทหนึ่ง และมักจะใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตสินค้าอื่นต่อไปเช่น ถุงมือยาง ถุงยางอนามัย ยางยืด และกาวเป็นต้น ธุรกิจผลิตภัณฑ์ถุงมือยาง บริษัทผลิตและจำหน่ายถุงมือยางธรรมชาติและถุงมือยางนายตาย ที่ใช้ในทางการแพทย์และทางอุตสาหกรรม ทั้งแบบมีแป้งและไม่มีแป้ง แก่ลูกค้าทั้งในและต่างประเทศ โดยดำเนินการผลิตทั้งในลักษณะการรับจ้างผลิตให้กับคู่ค้าทั้งในและต่างประเทศตามคุณสมบัติและความต้องการของลูกค้า รวมทั้งการผลิตและจัดจำหน่ายภายใต้เครื่องหมายการค้าของบริษัท อาทิ ศรีตรังโกลฟ ทั้งในและต่างประเทศ ธุรกิจผลิตภัณฑ์ถุงมือยาง โรงงานผลิตและอัตรากำลังการผลิต ณ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกสอง บมจ.ศรีตรังโกลฟ มีโรงงานอยู่ทางภาคใต้ของประเทศไทยใน สาม จังหวัดได้แก่ จังหวัดสงขลา สุราษฎร์ธานี และตรัง มีกำลังการผลิตต่อปีรวม สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านชิ้นต่อปี ถือเป็นผู้ผลิตถุงมือทางการแพทย์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ และเป็นหนึ่งในผู้นำด้านการผลิตถุงมือยางธรรมชาติและถุงมือยางนายตายระดับโลก ครับ นี่ก็เป็นรูปกำลังการผลิตและอัตราใช้กำลังการผลิตในการผลิตยางรูปแบบต่างๆ ธุรกิจสวนยางพาราบริษัทประกอบธุรกิจสวนยางพาราอย่างเป็นระบบและครบวงจรเกือบทั้งหมดผ่านบจ.ศรีตรังแพลนเทชั่น ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของบริษัท ณ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกสอง บริษัทมีพื้นที่สำหรับธุรกิจสวนยางพาราอยู่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ไร่ครอบคลุม สิบเก้า จังหวัด ซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยได้เริ่มทยอยให้ผลผลิตตั้งแต่ปี สองห้าห้าแปด ซึ่งได้ส่งผลดีต่อกลยุทธ์การสรรหาวัตถุดิบสำหรับธุรกิจกลางน้ำ ซึ่งเป็นธุรกิจหลักของบริษัท การมีสวนยางพาราเป็นของตัวเองนั้น ถือเป็นการช่วยชี้นำพื้นที่ที่มีศักยภาพในการจัดตั้งโรงงาน ดังที่ผ่านมาบริษัทได้จัดตั้งโรงงานในพื้นที่ ห้า จังหวัด ที่บริษัทมีสวนยางพาราอยู่ได้แก่พิษณุโลก กาฬสินธุ์ สระแก้ว สกลนคร และเชียงราย ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดหาวัตถุดิบ และเพิ่มความคล่องตัวให้กับบริษัท ในการรวบรวมวัตถุดิบจากแหล่งพื้นที่ใกล้เคียงได้ในราคาที่เหมาะสม ซึ่งคาดว่าจะส่งผลให้กลุ่มบริษัทสามารถควบคุมต้นทุนได้ดีขึ้น และมีความสามารถในการทำกำไรมากขึ้น นอกจากนี้เมื่อสิ้นสุดระยะเวลาการทำสวนยางไม้ยางพารา ยังสามารถขายให้กับอุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์เพื่อแปรรูปเป็นของใช้และของตกแต่งภายในบ้านและอุตสาหกรรมการผลิต เพื่อใช้เป็นพาเลทในการวางหรือบรรจุสินค้า สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับบริษัท ธุรกิจแปรรูปและผลิตไม้ยางพาราดำเนินงานโดยบจ.อันวาพาราวูดซึ่งเป็นบริษัทย่อยของบมจ.ศรีตรัง ธุรกิจผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปโดยผ่านการลงทุนในบริษัทร่วมที่กลุ่มบริษัทและบริษัทย่อย และเซมเพอร์ลิสได้ร่วมก่อตั้ง คือ เอส เอ ซี ทำการผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ท่อไฮดรอลิกแรงดันสูงหลากหลายชนิด รวมถึงท่อไฮดรอลิกคุณภาพสูงที่ใช้ในอุตสาหกรรมการทำเหมือง และการใช้งานเฉพาะทางอื่นๆ รวมถึงการพัฒนาสายขนาดเล็กหลายแบบ เพื่อใช้กับงานไฮดรอลิกระดับสูงสมัยใหม่ ธุรกิจนายหน้าซื้อขายสัญญาสินค้าเกษตรล่วงหน้า ปัจจุบันได้ยุบเลิก ธุรกิจ ธุรกิจซื้อขายแลกเปลี่ยนยางพาราบริษัทร่วมลงทุนในบจ.ร่วมทุนยางพาราไทยกับการยางแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยผู้ผลิตและส่งออกรายใหญ่กว่า สี่ ราย ได้แก่ บมจ.ไทยรับเบอร์ลาเทคคอร์ปอเรชั่น บมจ.ไทยหัวยางพารา บจ.วงบัณฑิต บจ.เซาท์แลนด์รับเบอร์ โดยจัดตั้งขึ้นตามนโยบายภาครัฐเพื่อดำเนินการซื้อขายแลกเปลี่ยนยางพาราทั้งในและต่างประเทศมีทุนจดทะเบียน หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท ธุรกิจต้นน้ำ บริษัทมีพื้นที่สำหรับทานทำสวนยางพาราประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ไร่ ใน สิบเก้า จังหวัดของประเทศไทย ธุรกิจกลางน้ำ บริษัทมีโรงงานผลิตยางธรรมชาติ สามสิบหก โรงงานตั้งอยู่ในประเทศไทย อินโดนีเซีย และเมียนมา ครอบคลุมทุกผลิตภัณฑ์ทั้งยางแท่ง ยางแผ่น รมควัน และน้ำยางข้น ด้วยกำลังการผลิตยางธรรมชาติ สองจุดแปดหก ล้านตันต่อปี ธุรกิจปลายน้ำ บริษัทมีโรงงานที่ใช้เทคโนโลยีในการผลิตทั้งถุงมือยางธรรมชาติ ถุงมือยางนายตาย ที่ใช้ในอุตสาหกรรมการแพทย์และอุตสาหกรรมอื่นๆ ตั้งอยู่ใน สาม จังหวัดภาคใต้ของไทย กำลังการผลิต สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านชิ้นต่อปี ช่องทางการจัดจำหน่ายนอกเหนือจากการจัดจำหน่ายโดยตรงจากโรงงานในประเทศไทยและประเทศอินโดนีเซียแล้วบริษัทจัดตั้งและจัดระบบการขายและจัดจำหน่ายไปยังกลุ่มลูกค้าเป้าหมายได้แก่ ผู้ผลิตยางล้อในประเทศต่างๆ ผ่านเครือข่ายการซื้อขายและการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ยางธรรมชาติจำนวน สาม แห่งทั้งในสิงคโปร์ ประเทศจีนและเวียดนาม ธุรกิจผลิตภัณฑ์ยางธรรมชาติ โรงงานผลิตและอัตรากำลังการผลิต จากข้อมูลณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกสอง บริษัทมีโรงงานผลิตยางธรรมชาติทั้งสิ้น สามสิบหก แห่ง แบ่งออกเป็น สามสิบสอง แห่งในประเทศไทย สาม แห่งในอินโดนีเซีย และ หนึ่ง แห่งในเมียนมา โดยมีกำลังการผลิต สองจุดแปดหก ล้านตันต่อปี ในปี สองห้าหกสอง ที่ผ่านมาบริษัทมีการรับซื้อยางจากนิติบุคคล ศูนย์รับซื้อตลาดกลางรวมจำนวนกว่า เก้าสิบห้า ราย ซึ่งคิดเป็นสัดส่วนร้อยละ สามสิบ ของปริมาณการสั่งซื้อวัตถุดิบทั้งหมด และจากเกษตรกรชาวสวนยางและสหกรณ์ราว สองพันสี่ร้อย ราย ซึ่งคิดเป็นสัดส่วนร้อยละ เจ็ดสิบ ของปริมาณการซื้อวัตถุดิบทั้งหมด โดยไม่มีการซื้อจากผู้จัดหาวัตถุดิบรายใดเกินกว่าร้อยละห้า กลุ่มลูกค้าเป้าหมายและสัดส่วนการจำหน่ายแยกตามภูมิศาสตร์ ในปี สองห้าหกสอง บริษัทก็มีสัดส่วนการจำหน่ายในทวีปเอเชียร้อยละ หกสิบเก้าจุดเก้า ในประเทศจีน ร้อยละ สี่สิบจุดสี่ อเมริกา สี่จุดแปด เปอร์เซ็นต์ ยุโรป สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ รวมจำหน่ายในต่างประเทศ เจ็ดสิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จำหน่ายภายในประเทศ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ การขายและการตลาดผลิตภัณฑ์ถุงมือยาง บริษัทก็มีการขายผลิตภัณฑ์ถุงมือยางไปทั้งในและต่างประเทศ การขนส่งและโลจิสติกส์และการบำรุงรักษา บจ. สตาร์ไลท์เอ็กเพรส ทรานสปอร์ต เป็นหนึ่งในบริษัทย่อยในเครือของกลุ่มบริษัท เป็นผู้ให้บริการขนส่งและดำเนินการจัดการโลจิสติกส์อย่างครบวงจร สำหรับการขนส่งผลิตภัณฑ์ยางธรรมชาติและถุงมือยาง เป็นหนึ่งในสมาชิกสมาคมชิปปิ้งแห่งประเทศไทย และได้รับอนุญาตให้เป็นตัวแทนออกของเพื่อดำเนินการนำเข้าส่งออกสินค้าผ่านพิธีการอย่างถูกต้องจากกรมศุลกากร โดยเป็นผู้บริการจัดการขนส่งสินค้าภายในประเทศ กลยุทธ์และเป้าหมายในการประกอบธุรกิจในอีก สามถึงห้า ปีข้างหน้าด้วยความเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมยางธรรมชาติที่มีกำลังการผลิตสูงสุดในโลก และมีศูนย์รับซื้อวัตถุดิบในโรงงานผลิต และมีสำนักงานขายที่ตั้งอยู่ในจุดยุทธศาสตร์สำคัญทั่วโลก ตลอดจนการเลือกขยายโรงงานในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย ซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยสวนยางพาราใหม่ มีศักยภาพในการเติบโตสูง ซึ่งปัจจุบันบริษัทมีส่วนแบ่งทางการตลาดความต้องการยางธรรมชาติโลกเป็นร้อยละแปดในปี สองห้าหกสอง สำหรับธุรกิจถุงมือยางนั้น บริษัทมีความมุ่งมั่นที่จะเพิ่มพูนศักยภาพการแข่งขันและความได้เปรียบที่มีเหนือคู่แข่ง บริษัทจึงมุ่งเน้นการขยายกำลังการผลิตและพัฒนาถุงมือยางธรรมชาติเป็นหลัก ควบคู่กับการรักษาสัดส่วนการผลิต ถุงมือยางไนไตรล์สำหรับการบริโภคในทางการแพทย์ และอุตสาหกรรมอื่นๆ อย่างไรก็ดี บริษัทมีกลยุทธ์การออกแบบสายการผลิตที่มีความยืดหยุ่นในการปรับเปลี่ยนระหว่างการผลิตถุงมือยางธรรมชาติชนิดไม่มีแป้งและถุงมือยางไนไตรล์เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าที่หลากหลาย โดยในปี สองห้าหกสอง บริษัทมีส่วนแบ่งการตลาดกว่าร้อยละเจ็ดของความต้องการบริโภคถุงมือยางทั่วโลก ทั้งนี้บริษัทได้เดินหน้าขยายกำลังการผลิตถุงมือยางอย่างต่อเนื่องเพื่อให้บรรลุเป้าหมายการมีกำลังการผลิตที่ สามหมื่นสามพัน ล้านชิ้นต่อปี ภายในปี สองห้าหกสาม และ ห้าหมื่น ล้านชิ้นต่อปีภายในปี สองห้าหกแปด เพื่อรองรับการเติบโตของความต้องการ ในการบริโภคถุงมือยางในตลาดโลก ความสำเร็จของการเข้าซื้อบริษัท สยามเซมเพอร์เมดเมื่อปี สองห้าหกศูนย์ ถือเป็นการต่อจิ๊กซอว์ธุรกิจปลายน้ำของกลุ่มบริษัทอย่างชัดเจนและคุ้มค่าในการเข้าสู่ธุรกิจผลิตถุงมืออย่างเต็มรูปแบบ อุตสาหกรรมยางธรรมชาติยังคงเผชิญกับภาวะไม่แน่นอนจากปัจจัยภายนอกและความผันผวนของตลาดอย่างต่อเนื่อง อาทิสงครามการค้า การแข็งค่าขึ้นของเงินบาท โรคใบร่วงในต้นยาง การเก็งกำไร ในตลาดซื้อขายวัตถุดิบ และตลาดซื้อขายล่วงหน้า ส่งผลให้ผู้บริโภคส่วนใหญ่ชะลอการบริโภคยางธรรมชาติ ในช่วงที่มีราคาผันผวนสูง อุตสาหกรรมถุงมือยาง เป็นผลิตภัณฑ์ที่ถูกใช้อย่างแพร่หลายในหลากหลายอุตสาหกรรม เช่น อุตสาหกรรมทางการแพทย์ อุตสาหกรรมอาหาร อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ อุตสาหกรรมความงามเป็นต้น ทั้งนี้เนื่องจากถุงมือยางจัดเป็นหนึ่งในอุปกรณ์ที่ช่วยป้องกันเชื้อโรคสารเคมี รวมไปถึงสิ่งปนเปื้อนต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยในปัจจุบันถุงมือยางที่ผลิตและใช้ทั่วไปสามารถจำแนกตามวัตถุดิบได้เป็นสามประเภท ได้แก่ถุงมือยางธรรมชาติ ชนิดมีแป้งและไม่มีแป้ง ถุงมือยางไนไตรล์และถุงมือไวนิล จุดแข็งของบริษัทเป็นผู้ผลิตยางธรรมชาติรายใหญ่ที่สุดในโลก การมีกำลังการผลิตขนาดใหญ่ยังช่วยให้สร้างความได้เปรียบด้านการประหยัดต่อขนาด ตลอดจนช่วยเพิ่มความสมดุลในการต่อรองทางการค้า ทั้งกับเกษตรกรชาวสวนยางและลูกค้า มีรูปแบบการประกอบธุรกิจยางธรรมชาติแบบครบวงจร มีช่องทางการจัดจำหน่ายที่ครอบคลุมลูกค้าทั่วโลก มีฐานการผลิตอยู่ในประเทศที่เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ การที่บริษัทมีโรงงานทั้งในภาคใต้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคเหนือของไทย และยังมีโรงงานในประเทศอินโดนีเซีย รวมถึงประเทศเมียนมา ทำให้สร้างความได้เปรียบด้านการจัดหาวัตถุดิบ เนื่องจากประเทศไทยและประเทศอินโดนีเซีย เป็นประเทศผู้ผลิตยางธรรมชาติรายใหญ่ คิดเป็นสัดส่วนร้อยละหกสิบของผลผลิตโลกโดยรวม การมีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย ความสามารถในด้านการวิจัยและพัฒนา ความมุ่งมั่นในการเติบโต การเป็นบริษัทที่จดทะเบียนในหลักทรัพย์ ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและตลาดหลักทรัพย์สิงคโปร์ ช่วยเพิ่มศักยภาพในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนและเครื่องมือทางการเงิน เพื่อสนับสนุนการดำเนินธุรกิจของบริษัท ผู้บริหารมีประสบการณ์ ความผันผวนด้านราคาของยางธรรมชาติ สินค้าโภคภัณฑ์โดยทั่วไป ซึ่งรวมถึงยางธรรมชาติ มักมีความผันผวนด้านราคาสูง อุปสงค์และอุปทานของยางธรรมชาติ อุตสาหกรรมยางล้อเป็นผู้บริโภคยางธรรมชาติหลัก ราวร้อยละเจ็ดสิบของการบริโภคยางธรรมชาติในโลก อัตราการเติบโตของอุตสาหกรรมดังกล่าว จึงมีความสำคัญและมีผลอย่างมากต่อปริมาณความต้องการ ผลิตภัณฑ์ยางธรรมชาติของตลาดโลก ดังนั้นหากเกิดการชะลอตัวในการผลิต อุตสาหกรรมผลิตยางรถยนต์ดังกล่าว อาจส่งผลกระทบ ต่อปริมาณความต้องการซื้อผลิตภัณฑ์ยางธรรมชาติ ราคาของน้ำมันดิบ ราคายางสังเคราะห์ มักจะแปรผันตามราคาของน้ำมันดิบ และความผันผวนของราคายางสังเคราะห์ มักจะส่งผลกระทบต่อราคาและความต้องการยางธรรมชาติด้วยเช่นกัน เดือนตุลาคม สองห้าหกศูนย์ บมจ.ศรีตรังดำเนินการเสนอขายหุ้นสามัญเพิ่มทุน ต่อผู้ถือหุ้นเดิมตามสัดส่วน ในอัตราส่วน ห้า หุ้นสามัญเดิมต่อ หนึ่ง หุ้นสามัญใหม่ ในราคาเสนอขายหุ้นละ สิบ บาท เอส ที เอ จะรวมกับบริษัทลูก ศรีตรังโกลฟไทยแลนด์ หรือ เอส ที จี ที เข้ากับบริษัท ไทยกอง หรือ ที เค จี ซึ่งเป็นผู้ผลิตถุงมือยางที่มีความเร็วในการผลิตสูง คาดว่าดีลจะประสบความสำเร็จตามแผนประมาณเมษายน สองห้าหกสอง และจะส่งผลให้กำลังการผลิตถุงมือยางของบริษัท เพิ่มขึ้นเป็น สองจุดหนึ่งสอง หมื่นล้านชิ้นต่อปี ทั้งนี้อัตรากำไรขั้นต้นของถุงมือยางอยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ สูงกว่าธุรกิจยางต้นน้ำและกลางน้ำเดิมที่ สี่ถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บริษัทศรีตรังโกลฟ หรือ เอส ที จี ที เข้าซื้อขายเมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม สองห้าหกสาม ราคา ไอ พี โอ สามสิบสี่ บาท พา หนึ่ง บาท บริษัทศรีตรังแอโกรอินดัสทรีถือหุ้นอยู่ ห้าสิบจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ การถือหุ้นในบริษัทต่างๆของ เอส ที เอ ธุรกิจผลิตยางธรรมชาติ ถือหุ้นในบริษัทรับเบอร์แลนด์ ประเภทธุรกิจผลิตยางแท่นและน้ำยางข้น ถือหุ้นอยู่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ บจ.น้ำหัว ผลิตยางแท่ง ยางแผ่นรมควันและน้ำยางข้น ถือหุ้นอยู่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ บจ.สะเดา พี เอส Rubber ผลิตยางแผ่นรมควัน ถือหุ้นอยู่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ศรีตรัง ลิงกา ประเทศอินโดนีเซีย ธุรกิจผลิตยางแท่งถือหุ้นอยู่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พี ที Star Rubber ในประเทศอินโดนีเซีย ธุรกิจผลิตยางแท่งถือหุ้นอยู่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บจ.ไทเทค ธุรกิจผลิตยางแท่งถือหุ้นอยู่ สี่สิบสองจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ศรีตรัง อายียา ประเทศพม่า ธุรกิจผลิตยางแท่งถือหุ้นอยู่ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ธุรกิจผลิตถุงมือยาง บมจ.ศรีตรังโกฟ ธุรกิจผลิตถุงมือยางที่ใช้ในการการแพทย์ ถือหุ้นอยู่ เจ็ดสิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ชีดองเซี่ยงไฮ้ ธุรกิจ ผลิตถุงมือยางในประเทศจีน ศรีตรัง ยู เอส เอ จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ถุงมือยางในประเทศสหรัฐอเมริกาและแคนาดา ผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปอื่นๆ บริษัท เซมเพอร์เฟกเอเชีย ผลิตสายไฮดรอลิกแรงดันสูงถือหุ้นอยู่ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ธุรกิจจัดจำหน่ายสินค้า บริษัทศรีตรังอินเตอร์เนชั่นแนล ในประเทศสิงคโปร์ จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ยางธรรมชาติและถุงมือยางถือหุ้นอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชิดองเซี่ยงไฮ้ในประเทศจีน จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ยางธรรมชาติในประเทศจีนถือหุ้นอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ศรีตรังอินโดไชน่า ในประเทศเวียดนาม ธุรกิจจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ยางธรรมชาติและถุงมือยางในประเทศเวียดนามถือหุ้นอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ธุรกิจอื่นๆ บริษัทอันวาพาราวูด ธุรกิจแปรรูปไม้และผลิตไม้ ยางพาราทำเฟอร์นิเจอร์ ถือหุ้นอยู่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ บจ.สตาร์เทค รับเบอร์ ถือหุ้นในบริษัทอื่น และดำเนินกิจการสวนยางพาราและสวนปาล์มและการลงทุน ถือหุ้นอยู่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ บจ.พรีเมียร์ ซิสเต็ม เอนจิเนียริ่ง วิศวกรรมบริการออกแบบผลิตติดตั้งบำรุงรักษาเครื่องจักร ถือหุ้นอยู่ แปดสิบเอ็ดจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ บจ.สตาร์ไลท์เอ็กเพรส ทรานสปอร์ต ให้บริการขนส่งสินค้าและบริการจัดทำเอกสารนำเข้าส่งออก ถือหุ้นอยู่ เจ็ดสิบหกจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ บจ.พัฒนาเกษตรล่วงหน้า ซื้อขายสัญญา สินค้าเกษตรล่วงหน้า ถือหุ้นอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บจ.ศรีตรังรับเบอร์แอนด์แพลนเทชั่น ธุรกิจทำสวนยางพารา ถือหุ้นอยู่ เก้าสิบเก้าจุดเก้า เก้าเปอร์เซ็นต์ ชิดองอินเวสเมนต์ สิงคโปร์ ลงทุนใน พี ที Star Rubber ถือหุ้นอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บจ.ร่วมทุนยางพาราไทย ธุรกิจซื้อขายแลกเปลี่ยนยางพาราทั้งในและต่างประเทศ ถือหุ้นอยู่ สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บจ.ศรีตรัง ไอ บี ซี ธุรกิจให้บริการด้านเทคนิคนวัตกรรม และผู้เชี่ยวชาญถือหุ้นอยู่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ โครงสร้างรายได้แยกตามสายผลิตภัณฑ์ เอส ที เอ ก็มีรายได้จากผลิตภัณฑ์ยางแท่งในปี สองห้าหกสอง เท่ากับ สามหมื่นเก้าพันสิบเก้า ล้านบาท หรือคิดเป็น หกสิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ รายได้จากการผลิตถุงมือยาง หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาท หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รายได้จากผลิตภัณฑ์ยางแผ่นรมควัน หกพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ล้านบาท หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ รายได้จากผลิตภัณฑ์น้ำยางข้น สองพันเก้าร้อยหก ล้านบาท หรือ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ รายได้อื่นๆ สี่สิบแปด ล้านบาท รวมมีรายได้ในปี สองห้าหกสอง อยู่ที่ หกหมื่นห้าร้อยหกสิบห้า ล้านบาท ครับ ข้อมูลทั่วไปของ เอส ที เอ ก็มีสินทรัพย์รวมเพิ่มขึ้น หนี้สินรวมลดลง ส่วนของผู้ถือหุ้นเพิ่มขึ้น รายได้รวมลดลง กำไรสุทธิลดลง มี อาร์ โอ เอ หรืออัตราส่วนผลตอบแทนจากสินทรัพย์รวมอยู่ที่ สี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ มี อาร์ โอ อี หรืออัตราส่วนผลตอบแทนผู้ถือหุ้นอยู่ที่ ห้าจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ มี พี อี หรืออัตราส่วนราคาต่อกำไรอยู่ที่ สามสิบสามจุดสี่หนึ่ง เท่า มี พี บี วี หรืออัตราส่วนราคาต่อมูลค่าหุ้นทางบัญชีอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด เท่า มีมูลค่าหุ้นทางบัญชีเท่ากับ สิบหกจุดสี่ศูนย์ บาท อัตราส่วนเงินปันผลปีล่าสุดจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอส ที เอ ก็จะจ่ายปันผลปีละ หนึ่ง ครั้งนะครับ เอส ที เอ ก็มีพาอยู่ที่ หนึ่ง บาท มีจำนวนผู้ถือหุ้นรายย่อยหรือฟรีโฟลตอยู่ที่ ห้าสิบสี่จุดหกสามเปอร์เซ็นต์ ผู้ถือหุ้นใหญ่ บริษัทศรีตรังโฮลดิ้ง ยี่สิบสองจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ บริษัทไทย เอ็น วี ดี อาร์ สิบจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ นายวัยวุฒิ แปดจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ เดอะเซ็นทรัล สี่จุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ นางพร้อมสุข สองจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ จำนวนหุ้นจดทะเบียนล่าสุดก็มี หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบหก ล้านหุ้น ราคาต่ำสุด หนึ่ง ปีอยู่ที่ เก้า บาท สูงสุด หนึ่ง ปีอยู่ที่ สามสิบสองจุดเจ็ดห้า บาท STA ก็มี Market Cap อยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันห้าร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาท เป็นลำดับที่ ห้าสิบแปด ในตลาดหลักทรัพย์ ครับ ก็ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดติดตามช่อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ